รอดีตุบิลลาฮิร็อบบัน วะบิลอิสลามิดีนา นี่เป็นวิริตเนี่ยที่รอซูลให้เราอ่านเพื่อจะตอกย้ำเรื่องของอีมาน นะพอเราอ่านปุ๊บเนี่ยบทเรียนของท่านอิหม่ามตัยและที่สอนกับเราเนี่ยเราจะลึกเข้ามาในหัวใจเลย นะฮะ วะบิลอิสลามิดีนา รอดีตุฉันพอใจเราบอกกับอัลลอฮ์ฉันพอใจบิลอิสลามีด้วยกับศาสนาด้วยกับอิสลามเนี่ยดีนาดีนันเป็นศาสนาของฉัน ฉันพอใจนะโอ้อัลลอฮ์ ว่าอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาของฉัน เราพูดอย่างนี้อย่าถามว่าใจเราพอใจจริงไหมเราต้องมาดูด้วย นะฮะ เราบอกเราพอใจเนี่ย ลิอันนะฮูอิซารอฎิยะบิลอิสลามิดีนัน ลิอันนะฮูเพราะว่าแท้จริงอิซารอฎิยะรอฎิอัลอับดุเมื่อเบาคนหนึ่ง พอใจ บินอิสลามิดีนันพอใจอิสลามเป็นศาสนาของเขาเนี่ย ฟะกอดรอฎิยะ แท้จริง นะยออิดารอฎิยะเขาก็จะพอใจ รอลอับดุ บิมารอฎิยะบิลเมาลาด้วยกับสิ่งที่เมาลาอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ย พึงพอพระทัยบิฮีบิมาด้วยกับสิ่งนั้นบิฮีบิลอิสลามด้วยกับด้วยกับอิสลามนั้น นะฮะเราพอใจ อัลลอฮ์พอใจ ศาสนาอิสลามเนี่ย นะเป็นศาสนาเราก็ต้องพอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาพึงพอใจด้วยวัคตาเราะฮูวัคตารัลลอฮ์ ฮุอิสลามดีนัน และเราต้องพอใจสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้เลือกศาสนาให้แก่เราด้วย เราพอใจอัลลอฮ์ ว่าเป็นพระเจ้า เราที่จะเป็นร็อบบันพอใจอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นพระเจ้า ว่าเป็นอิสลามดีนันพอใจศาสนาอิสลามเป็นพระเจ้าเราก็ต้องพอใจ น้อมตามในสิ่งที่อัลลอฮ์เลือก นะในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาเลือกมาให้แก่เรา อัลลอฮ์ตะอาลาได้ ให้บทบัญญัติมาแก่เราเราพอใจไหม อัลลอฮ์ตะอาลาได้เลือกบาลาบททดสอบให้แก่เราเราพอใจไหม อืมพอใจไหม อัลลอฮ์ตะอาลาได้กำหนดบททดสอบบาลาให้แก่เราว่าร่างกายเราเจ็บป่วยไม่สบายหรือเรามีความยากจนมีความยากลำบากในช่วงระยะเวลาหนึ่ง นะฮะหรือว่ามีคนมาใส่ร้ายเรา นะมีคนมาใส่ร้ายเรามากล่าวหาเรา นะฮะ การกำหนดที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ให้เกิดขึ้นเนี่ยเราพอใจไหม เราพอใจอัลลอฮ์ตะอาลาไหม ต้องพอใจ พอใจในการกำหนด ไม่ใช่พอใจสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนด เราต้องแยกกันให้ออก อัรริฎอบินกอฎอลันมักดี การพอใจคือพอใจกำหนดของอัลลอฮ์ไม่ใช่พอใจสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนด นะอัลลอฮ์กำหนดมาเรื่องของพระองค์แต่สิ่งที่พระองค์กำหนดมาเนี่ยแต่การกำหนดของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ย เอ่อเราต้องพอใจ นะแต่สิ่งที่เรากำหนดให้เกิดขึ้นให้คนมาด่าเรามาว่าเราอันนี้เราไม่พอใจเพราะหลักการศาสนา นะฮะหลักการศาสนาเราต้องแยกออกระหว่างการเรดอพอใจกับการกำหนดของอัลลอฮ์ และสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดเราต้องแยกให้ออก นะไม่ใช่พอใจกันหมดเลยยุ่งเลย นะฮะคนมาด่ามาว่าเรามาอะไรเราเราพอใจพอใจเขา นะเราพอใจสิ่งที่ฮารอมเนี่ยเราตกมุตัดเนี่ย นะไม่ได้ นะพอใจกำหนดของอัลลอฮ์ตะอาลา นะ เพราะฉะนั้น คนที่มีอีมาน อีมานอย่างเดียวไม่พอ การการที่มีอีมานเนี่ยมีความรู้อย่างเดียวไม่พอ มีความรู้อย่างเดียวไม่พอ จะต้องน้อมตามด้วยอิซานต้องน้อมตามด้วย อิบลิสเป็นกาเฟรเพราะอะไร อิบลิสมันมีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเยอะเกินเลย อีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอีมานต่อรอซูล นะเชื่ออัลลอฮ์ตะอาลาเป็นพระเจ้าอย่างแท้จริงไม่มีพระเจ้าอื่นนอกจากอัลลอฮ์ตะอาลาเชื่อว่านบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์มันเชื่อ แต่อิบลิสมันไม่อิซาน ไม่น้อมตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ ไม่น้อมตามในสิ่งที่รอซูลุลลอฮ์ได้ได้นำมา ดังนั้นอีมานต้องอยู่พร้อมกับอัลอิซาน นะอัลอิซาน นะ ฉันกล่าวกะลิมอชาดะเชื่อในอัลลอฮ์ตะอาลา แต่ฉันไม่ละหมาดได้ไหมฉันไม่เอาละหมาดเนี่ย ฉันเป็นมุสลิมแหละแต่ฉันไม่ละหมาดได้ไหม ฉันไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่ อัลลอฮ์ใช้เรื่องละหมาดเรื่องที่ฉันไม่เป็นได้ไหมได้ไหม ไม่ได้มุสลิมไม่ได้ นะฮะอีมานอย่างนั้นอีมานไม่ถูกต้อง อีมานต้องน้อมตาม นะ